เนี่ยฉันก็คุยกับเก่งอะจะ1 ปีแล้วนะ เก่งเขาก็เลยนัดเจอตัวจริงฉันอะ
ฉันดีใจด้วยนะผู้กัน แกจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วอะแต่ว่า
อะไรเหรอปริ้น
ผู้ชายสมัยเนี้ยนะมันชอบมองผู้หญิงที่เปลือกนอก แล้วถ้าเปลือกนอกของเรามันสวยเนี่ยก็จบถูกปะ
อืม
แต่ดูแกดิ ผิวหน้าก็โทรมผิวตัวก็คล้ำอะ
จริงด้วยอะ
สวัสดีค่ะ ฉันเป็นเพื่อนผู้กันนะคะ ชื่อปริ้น แหม ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ชนะผู้กัน คุยกับใคร
ฉันก็คุยกับเก่งอะคนที่ฉันเจอใน Facebook ที่ฉันเคยบอกแกไง คนอะไรก็ไม่รู้อะทั้งใส่ใจทั้งหล่อดูดีไปหมดเลยอะแก เนี่ยฉันก็คุยกับเก่งอะจะ1 ปีแล้วนะ เก่งเขาก็เลยนัดเจอตัวจริงฉันอะ ฉันว่านะเขาจะต้องขอฉันคบแน่เลยอะ
ฉันดีใจด้วยนะผู้กัน แกจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วอะแต่ว่า
อะไรเหรอปริ้น
คือ ฉันเห็นแกเป็นเพื่อนนะฉันถึงบอกอะ คือผู้ชายสมัยเนี้ยนะมันชอบมองผู้หญิงที่เปลือกนอก แล้วถ้าเปลือกนอกของเรามันสวยเนี่ยก็จบถูกปะ
อืม
แต่ดูแกดิ ผิวหน้าก็โทรมผิวตัวก็คล้ำอะ
จริงด้วยอะ
ถ้าเก่งเขามาเห็นแล้วตกใจจะทำไง เอาตรงๆนะฉันกลัวแกโดนผู้ชายหลอกอะผู้กัน
แล้ว ฉันจะทำยังไงดีอะปริ้น
เอาอย่างนี้ไหม วันที่แกนัดเจอเก่งอะนะ เดี๋ยวฉันจัดการให้ เพราะว่าแกเป็นเพื่อนรักของฉันไงฉันก็อยากให้เพื่อนรักของฉันเนี่ยสมหวังในความรัก
ขอบใจแกมากเลยนะปริ้นแกอะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลยนะ <laughs> ขอกอดหน่อย
สวัสดีค่ะ ฉันเป็นเพื่อนผู้กันนะคะ ชื่อปริ้น
สวัสดีครับคุณปิ้น ผมเก่งนะครับ
คือฉันเห็นว่าคุณเก่งอะค่ะ คุยกับผู้กันมานานแล้ว ฉันก็อยากจะให้เพื่อนสมหวัง อยากให้เพื่อนเจอคนที่ถูกใจ ฉันเลยจะบอกคุณเก่งค่ะ ว่าผู้กันชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วคุณเก่งชอบอะไรไม่ชอบอะไรเนี่ย บอกฉันได้เลยนะคะ ฉันจะได้ไปแนะนำผู้กัน
จริงเหรอครับ ดีจังเลย ผู้กันนี้โชคดีจังเลยนะครับ ที่มีเพื่อนแบบคุณปิ้น งั้นรบกวนคุณช่วยเล่าเรื่องเกี่ยวกับผู้กันให้ผมฟังหน่อยสิครับ เอ้า คุณปิ้น
อ้าวคุณเก่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเก่ง โอ้โห นี่คุณเก่งแต่งตัวตรงตามสเปคผู้กันแบบที่ฉันบอกเลยนะคะเนี่ย ผู้กันน่ะเขาชอบผู้ชายไทยบ้านค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ ของขวัญสำหรับผู้กัน ฉันเตรียมไว้ให้แล้ว รับรองนะคะว่าผู้กันเนี่ยต้องชอบแน่นอน
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณปิ้น คุณนี่เป็นคนดีจริงๆเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณเก่ง
สวัสดีครับคุณผู้กัน ทำไมตัวจริงผู้กันไม่เห็นเหมือนในรูปเลยล่ะ ใส่ชุดก็เซ็กซี่ แต่งหน้าก็จัด แบบที่เราไม่ชอบเลยอะ
ทำไมคุณเก่งแต่งตัวแบบนี้ล่ะ ไม่เห็นเหมือนในรูปเลย ฉันชอบผู้ชายแต่งตัวมาดธุรกิจนะไม่ใช่แต่งตัวธรรมดาแบบนี้อะ
อ่ะ เดี๋ยวเชิญคุณผู้กันนั่งก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ ผมมีของอร่อยมาฝากคุณผู้กันด้วยนะครับ
จริงเหรอคะคุณเก่ง แหม คุณเก่งนี่น่ารักจังเลยนะคะ นี่ขนาดเจอกันครั้งแรกยังมีของมาฝากด้วย ว่าแต่คุณเก่งซื้ออะไรมาฝากพวกกันเหรอคะ
รับรองเลยว่าคุณผู้กันต้องชอบแน่ๆครับ เป็นไงครับ คุณชอบของฝากจากผมไหมครับ
ชอบค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะ ชอบที่สุดเลยค่ะ ทุเรียนเป็นผลไม้ที่ฉันไม่ชอบ ทำไมถึงได้ซื้อทุเรียนมาฝากฉันนะ ของฝากมีเป็นร้อยๆอย่าง ทำไมต้องเป็นทุเรียนด้วยเนี่ย
เอ้า ผู้กัน เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะนี่แกเพิ่งไปเจอคุณเก่งมาไม่ใช่หรอ ทำไมทำหน้าแบบนั้นอ่ะ
แกรู้ไหมปริ้นวันเนี้ยเป็นวันแรกที่ฉันนัดเจอกับคุณเก่ง ฉันคุยมาเป็นปีๆอ่ะ แกรู้ไหมว่าเก่งไม่มีอะไรที่ฉันชอบเลยอ่ะ ไม่มีอะไรที่ฉันประทับใจเลยอ่ะเฮ้ยฉันกะว่าฉันจะเลิกคุยกับคุณเก่งแล้วนะ โอ๊ยฉันทนคุยกับคนแบบนี้มาเป็นปีได้ยังไงเนี่ยฉัน
งั้นฉันว่าผู้ชายคนนี้คงไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่อ่ะ นี่ขนาดเจอกันครั้งแรกอ่ะยังไม่ประทับใจขนาดเนี้ยเลิกเลิกคุยไปก็ดีแล้ว ดูสิถ้าคบเป็นแฟนอ่ะจะไหวเหรอ
คุณปิ้นครับ คือผู้กันเขาไม่ตรงสเปคผมเลยแม้แต่นิดเดียว ผมคงไม่คุยกับผู้กันต่อแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยเหลือผมมาตลอด ถึงผมกับผู้กันเราจะไม่ได้คบกัน แต่ผมกับปิ้นเรายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอนะครับ
เฮ้ยน่ารักมากอ่ะ
ใช่ไหม
เฮ้ยดูนี่อันนี้ของฉันนี่ของฉัน อ้าวปิ้นกลับมาแล้วเหรอ
อ่าแล้วนั่นใครอ่ะ
อ๋อ เออ โทษทีนะปิ้นลืมบอกแกเลยอ่ะเนี่ยเหมยเล็กนะเพื่อนฉันตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยเลยอ่ะ พอดีเหมยเล็กเขาเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศอ่ะก็เลยจะมาขออยู่บ้านเราสักพักหนึ่ง
สวัสดีจ้าปิ้นช่วงนี้ฉันขอรบกวนมาค้างที่บ้านหน่อยนะ พอดีไปต่างประเทศหลายปีอะพอกลับมาที่ไทยเลยอยากได้คนพาเที่ยวแล้วผู้กันเขาก็เสนอตัวพาไปเที่ยวพอดีเลย
อ๋อยินดีเลยเหมยเล็ก นี่อยู่ที่นี่ก็ตามสบายเลยนะเธอ ถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกผู้กันไม่ก็ฉันได้เลยอ๋อหรือว่าถ้าผู้กันไม่ว่างพาไปเที่ยวเนี่ย เดี๋ยวฉันพาไปเอง
ขอบใจนะปิ้น เออนี่ผู้กัน พอดีว่าฉันอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมยี่ห้อนี้มากเลยอะที่ไทยพอจะมีร้านขายไหม
อ๋อ รุ่นเนี้ยเหรอ ฉันว่าฉันเคยเห็นมีร้านเปิดขายอยู่ในเมืองนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันพาไปซื้อนะ
ขอบใจจ้ะ
คือว่าผู้กันน่ะเขาไม่ค่อยรู้เรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมหรอก แต่ฉันน่ะถึงจะไม่มีเงินแต่ฉันก็ศึกษาอยู่ตลอดนะ ถ้าเป็นเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยเราต้องคุยกันถูกคอแน่ๆเลยอะ ผู้กัน แกไม่ว่าอะไรใช่ไหมถ้าฉันจะขอคุยกับเหมยเล็กเรื่องกระเป๋าต่ออะ
อืมโอเคงั้นเดี๋ยวพวกแกสองคนอ่ะคุยกันไปก่อนนะเดี๋ยวฉันจะไปเตรียมอาหารเย็นเอาไว้ให้
ขอบใจจ้ะ
ไหนดูซิมีรุ่นไหนบ้าง
เนี่ยมีหลายใบเลยนะที่สนใจอะ
โอ้ย อ๋อ สวยอะ
ปิ้น ฉันขอถามอะไรแกอย่างสิเรื่องของผู้กันอะ
ได้สิ แกมีอะไรเหรอ
เออ เมื่อก่อนฉันกับผู้กันเป็นเพื่อนรักกันมาก แล้วมีมาวันหนึ่งผู้กันมันแย่งแฟนฉัน ฉันโกรธมันมาก แต่ฉันก็ทำอะไรมันไม่ได้ จนความแค้นฉันเก็บมาถึงทุกวันนี้
ฉันว่าแล้วว่ามันต้องเป็นคนแบบนี้อ่ะ เอาจริงๆนะฉันก็ไม่ได้ชอบมันหรอก คนอะไร ชอบทำตัวเด่น พูดเอาดีเข้าตัว ฉันว่าเรานะ มารวมหัวแก้แค้นอีผู้กันกันดีกว่า เอาไหมเดี๋ยวฉันช่วย
แล้วเราจะแก้แค้นผู้กันยังไงอะ ฉันไม่รู้จะทำยังไงเลยอะ ว่าแต่ ปิ้นมีแผนดีๆบ้างไหม
มีสิ รู้ไหมว่าฉันน่ะเคยวางแผนแกล้งไอ้ผู้กันสำเร็จมาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วฉันก็ยังมีเตรียมอีกเยอะเลยนะ เพื่อให้ชีวิตมันล้มเหลว
เออว่าแต่ทำไม ดูเหมือนปิ้นจะเกลียดมันมากเลยนะ มันไปทำอะไรให้ปิ้นหรอ
ก็เพราะว่ามัน แย่งทุกอย่างไปจากฉันนะสิ ผู้ชายที่เข้ามาจีบฉันแต่ละคนนะ พอเจออีผู้กัน ก็ไปชอบมันกันหมด ตอนไปสมัครงานนะ เขาก็เลือกแต่มัน ฐานะทางบ้านมันก็ดีกว่าฉัน เพราะมันคนเดียวทำให้ชีวิตฉันดูแย่ ฉันเกลียดมัน เกลียดจนอยากจะให้มันหายไปจากชีวิตฉันซะ
ฉันทำให้แกดูแย่มากขนาดนั้นเลยเหรอฮะ แกถึงเกลียดฉันได้มากขนาดเนี้ย
นี่มันอะไรกันอะ แกแอบฟังฉันคุยกับเหมยเล็กตั้งแต่แรกเลยเหรอ
เปล่าหรอก ฉันเป็นคนวางแผนลองใจแกเองแหละปริน ว่าแกจะเป็นคนแบบที่ฉันคิดหรือเปล่า แต่แกก็เป็นคนแบบนั้นจริงๆ แค่คำพูดไม่กี่คำ การกระทำไม่กี่อย่าง ฉันก็รู้แล้วว่าคนแบบแกมันตอแหลคบไม่ได้
<laughs> แล้วไง ได้ยินก็ได้ยินไปสิ ฉันไม่สนใจหรอกนะ เพราะยังไง ฉันก็ทำให้ชีวิตรักแกพังได้แล้วกัน
แกหมายความว่าไงฮะปริ้น
ก็หมายความว่าที่แกกับเก่งไม่ถูกใจกันเนี่ย ก็เพราะว่าฉันปั่นหัวพวกแกไง
อีเพื่อนสารเลวฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมผู้ชายทุกคนอ่ะถึงได้มาเลือกฉัน และฉันก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมบริษัทถึงไม่เลือกแกเข้าทำงาน เพราะว่าแกมีนิสัยขี้อิจฉาตอแหลแล้วก็โรคจิตแบบนี้ไง
อีพวกกัน
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ แกหยุดทำสันดานต่ำๆใส่เพื่อนฉันเดี๋ยวนี้ คนอะไรหน้าตาก็ดี แต่ทำนิสัยเสีย ฮะแต่ฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนแบบแกถึงไม่มีใครเอาอีปิ้น นี่สำหรับคนที่แย่งผู้ชายเพื่อนฉัน สำหรับที่แกทรยศหักหลังพวกกันนี่สำหรับที่แกตีสองหน้าใส่ฉันกับพวกกัน
พอแล้วพอแล้วฉันยอมแล้ว พอแล้ว ถ้าไม่มีแกคอยเสือกสักคน เรื่องมันก็ไม่เป็นแบบนี้หรอก
ก็เพราะว่าฉันมีเพื่อนขี้เสือกแบบนี้ไง ฉันถึงได้รู้สันดานเร็วๆของแกอ่ะอีปริ้น แกออกจากบ้านฉันไปเลยนะ เพราะว่า 3-4 เดือนเนี้ยแกก็ไม่ได้ช่วยจ่ายค่าบ้านของฉันอยู่แล้วนี่ เพราะฉะนั้นแกก็ไม่มีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้
อ่ะ ออกไปสิ หรือว่าอยากจะโดนตบอีกสักรอบ
คอยดูนะ ฉันจะกลับมาเอาคืนพวกแกทุกคนเลย
ไม่เป็นไรนะผู้การ คิดซะว่าเราตัดคนที่ไม่ดีออกจากชีวิตเราไปนะ ถ้าวันนี้ปินเขาไม่เผยท่าแท้ออกมาให้เรารู้ อนาคตไม่รู้ว่าเขาจะทำร้ายอะไรแกอีก แกรู้ไหมว่าศัตรูที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่คนอื่นไกล แต่เป็นคนใกล้ชิดกับเราที่เราไม่คิดว่าเขาจะทำร้ายเรานั่นแหละ
ขอบใจแกมากนะเหมยเล็ก ฉันก็แค่เสียใจอ่ะ เพราะฉันคิดว่าปิ้นคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน ฉันไม่คิดเลยว่าปิ้นจะทำกับฉันแบบนี้